สิ่งนี้สำคัญมากและเรามีความจำเป็นต้องสามัคคีกันเพื่อแก้ปัญหานี้ไปด้วยกันนะครับสิ่งที่พรรคเพื่อไทยจะทำมี4เรื่องนะครับเรื่องแรก การเคลื่อนย้ายพีระมิดเนี่ยต้องเคลื่อนจากฐานนะครับรดน้ำเนี่ยควรจะลดที่รากก่อนสิ่งสำคัญที่สุดคือการปลดหนี้นะครับทั้งระบบอย่างที่2ก็คือการลดค่าใช้จ่ายของประชาชนชาวรากหญ้านะครับ ข้อที่2ที่เราต้องทำก็คือการดูแลประชาชนที่ทำธุรกิจอยู่ในปัจจุบันนะครับเพิ่ม productivity ขึ้นมาในทุกรูปแบบด้วยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับสิ่งสำคัญก็คือเรื่องการเกษตรนะครับการอุตสาหกรรมและการผลิตนะครับแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับ service นะครับ อย่างที่3สิ่งที่ต้องทำคือการสร้าง new growth engine ใหม่ๆให้กับประเทศไทยใน3ด้านเหมือนกันนะครับเกษตรมูลค่าสูงอย่างเช่นเรื่องเกี่ยวกับสมุนไพรนะครับเรื่องเกี่ยวกับ ทางด้าน cosmeceutical ต่างๆนะครับเรื่องที่2ก็คือเรื่องเกี่ยวกับการผลิตนะครับซึ่งเรื่องนี้ก็สำคัญเหมือนกันเรื่องอุตสาหกรรมเครื่องมือแพทย์อุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์นะครับเรื่องเกี่ยวกับบริการมูลค่าสูงอย่างเช่นเรื่องเกี่ยวกับ wellness tourism ต่างๆเรื่องเกี่ยวกับ financial hub นะครับ และสิ่งนี้เราจะทำไม่ได้หากรัฐบาลหน้าที่รัฐบาลสิ่งที่ต้องทำก็คือประคองตัวนี้ให้ไปข้างหน้าให้ได้นะครับด้วย2เสาหลักนะครับอย่างแรกก็คือเรื่องการสร้างความเชื่อมั่นนะครับเรื่องความมั่นคงนะครับเป็นหลักเลยอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องเกี่ยวกับหลักนิติธรรมที่เราต้องทำปราบปรามคอร์รัปชันในทุกรูปแบบนะครับอีกด้านหนึ่งคือการสร้างคนขึ้นมาการสร้าง infrastructure ต่างๆให้ครบรูปแบบการพร้อมที่จะรับการถ่ายทอดเทคโนโลยีและวิทยาการสมัยใหม่นะครับยกเครื่องประเทศไทยเพื่อไทยทำได้ครับขอบคุณครับ